เครื่องปั้นขนมไหว้พระจันทร์นะครับ กับสองเลน ตัวนี้ก็จะทำการเป็นผ่านสายพานทำทรงนะครับ ให้เป็นลักษณะแบบทรงรีขึ้นนะครับ เพื่อเข้าเครื่องปั๊ม พอผ่านเครื่องปั๊มก็จะเป็นลักษณะแบบลายตามโม แล้วก็เข้าสู่ชุดเรียงถาดแบบอัตโนมัติ ตรงนี้จะมีสายพานจัดระดับ นะครับ จัดระดับแถวจัดแถวก่อน มาปุ๊บไม่เท่ากันนะหยุดเท่ากันปุ๊บปล่อยนะครับ เพื่อเข้ามาสู่เครื่องเรียงถาดแบบสวยงามนะครับ ระยะก็จะสวยงาม